เกมเริ่มแล้วค่ะพวกกระเทย เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมเอ่ย ก็คือแบบช่วงนี้งานยุ่งมากงานรัดตัวสุดๆแก อุ๊ยหัวใจเต้นว่าแกตึกตักตึกตักตึกตักตัวอะไรนะไหนดูซิวะ แมงมุม วันนี้เราเจอแมงกือนะคะ ผู้ล่าเป็นแมงกือ วิ่งค่ะ เข้าโรงพยาบาลไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ฉันว่าทันค่ะ หลอกล่อไปก่อนค่ะ พับไม้ถ่วงเวลาไปหนึ่งกลุ่ม แล้วก็วิ่งไปค่ะเข้าโรงพยาบาลพระฤทัยของเรานะคะ พับไม้อีกกองหนึ่งกลุ่มอุ๊ยมีกั้นหน้าต่างด้วยแรงมากแม่ จังหวะนี้ก็ต้องเพ่นอย่างเดียวค่ะกั้นหน้าต่างก็ยังไม่หมด จังหวะนี้ก็ต้องวิ่งตกหลุมลงมา กั้นหน้าต่างก็น่าจะหมดแล้วแหละ ไหนลองดู อ่ะหมดแล้ว โอเคโดดข้ามไปแบบสาวแท้ อ่ะนางตามมาติดๆแหละ คือแบบว่าก็อยากมาทำคลิปอยู่นะ คือแบบงานยุ่งจริงๆ จริงๆ แบบเสียงสูงแบบจริงๆ แก ก็คือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอีฉันคิดว่าอีฉันน่าจะลงคลิปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปนะคะ ทุกคน วายจะแดงๆไม้ตกไปหนึ่งทีอากาศน้ำหอมทันแบบสาวแท้ สาวแท้ก็ต้องกดน้ำหอมไม่ทันนะคะ จะเอายังไงต่อคะแมงกือสาว อ๋อยังจะไล่อยู่หรอข้ามไม้ไปก่อนข้ามชาเวอร์ อ้าวแล้วจังหวะนี้มีผู้บ่าวขี่หมูมาชนให้สาวแท้นะคะ สาวแท้ก็น่าจะแบบรอดตัวไปแบบบุดหวิดนะคะ อ่าในขณะที่สาวแท้รอดแล้ว สาวแท้ก็จะไปทำการถอดรหัสนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ออกจากแผนที่นรกแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องรีบออกจากแผนที่นรกแห่งนี้ค่ะ เพื่อกลับไปเจอหน้าลูกหน้าผัวของเราค่ะ และคุณผู้บ่าวของเราก็โดนตีไปก่อนหนึ่งทีค่ะ แต่โดนหมูค่ะ ยังไงคะแม่ มาไหมคะสาว จะมาไล่ไหม เอ้า teleport ไปไหนคะหญิง teleport ไปไหนสาว ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนักโทษหรือเปล่า อ๋อ เทไปหานางแพตตี้ แพตตี้ค่ะสาบมาเลยค่ะแพตตี้ เอ้า แพตตี้ทำไมถอดรหัสอยู่ แล้วเทไปหาใครอะ อ๋อ สงสัยจะเทไปหาเครื่องที่แบบนักโทษเชื่อมเครื่องไว้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ทำไมถึงรู้น่ะหรอ เพราะว่าฉันทำบ่อยค่ะ <laughs> อุ๊ย น้องแพตตี้ค่ะเขาจ้ากดนั่งเก้าอี้ไปแบบสาวงามสาวแท้อะไรคะ จะกลับมาดูหรอไม่กดหรอกค่ะนี่ค่ะยิงพูไปหนึ่งกลุ่มแบบสาวแท้ นี่ค่ะเราก็จุดพลุให้ประกาศให้แมงกือรับรู้ว่าเราสวยปังขนาดไหน นี่ผ่าใหญ่ไปเลยค่ะ เราไม่ต้องกลัว เราจะเปิดโปงเปิดโป๊ตัวเองค่ะ ให้แมงกือได้เห็นร่างสวยของเรา ช่วงนี้เข้ากะดึกค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอีฉันพูดลิ้นพันกัน อ่ะตอนนี้ขออนุญาตถอยหมอนก่อน เอ้ยไม่ใช่ถอนใยแมงมุมค่ะ คือทุกคนตั้งแต่ไอเดนอัปเดตไออะไรนะ ส่งส่งตำแหน่งใหม่แบบใหม่เนี่ย คือน่ารำคาญมากแก เอาจริง พูดจริงแก คือแบบมันเกะกะหน้าจออะเข้าใจนะว่ามันปิดได้แต่ว่า พออีฉันจะเล่นเข้ามาในเกมฉันก็ลืมโอ้ อะไรสมองสมองไปหมดแล้วค่ะ และอีกอย่างนะคะคือเวลาเล่นเกมไปแล้วแบบเสียงเกมหายแกอัปเดตมาแล้วคืออะไรคะสาวแทนที่จะอัปเดตให้แบบปังเวอร์อย่างนี้อันนี้พับอัปเดตให้แบบพังลงพังลงก็ไม่ไหวนะคะสาว ว่าแต่เพื่อนจะไปช่วยอะไรกันอ่ะล้มไปแล้วสองค่ะ ค่ะเลิศ คือแบบพาโรยรุงรังมากเลยค่ะแทนที่จะเอาเวลาไปปั่นกันค่ะ ช่วยคนเดียวก็พอ อ่ะแล้วดูค่ะสภาพ ค่ะ และต้องให้คนสวยๆต้องแบกชุดหนักๆนี้นะไปช่วย เก็บบ้าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อจะบ้าตายรายวันค่ะคุณพระเธอ เดี๋ยวเราจะไปยุมหัวน้องเพตตี้ขึ้นมานะคะน้องเพตตี้น่าจะ recovery ได้เก้าสิบเก้าครับอ้าวห้าสิบเจ็ดเองเหรอแม่นึกว่าเก้าสิบเก้าแล้ว อุ้ยจับหิ้วอย่างงี้จะหิ้วเตียเด้เรารู้เรารู้นี่แน่หลบหลบหลบอัดพับมาไปก่อนหนึ่งทีข้ามมาไปแบบสาวแท้ ยังไงเอ่ยจังหวะนี้จะตีโดนหรือเปล่าฉีดน้ำหอมไปก่อนหนึ่งทีเอาตีไปสิกัดน้ำหอมแบบสาวแท้ค่ะ อาหายเจ็บกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะวิ่งค่ะคุณเธอจังหวะนี้เพ่นใครเพ่นอยู่แล้วนะคะมันแมงมุมนางแมงกือแล้วสตันไปแล้วค่ะ อ่ะขณะที่นางแมงกือไล่เพื่อนอยู่เราก็ไปทำการถอดรหัสนะคะเพราะว่าเหลือตั้งสามเครื่องค่ะ งั้นเราก็ต้องรีบไปถอดรหัสค่ะถ้าเราไม่ถอดรหัสเราจะไม่ได้ออกจากแผนที่นรกนี้ไปหาลูกหาผัวแล้วค่ะ ตอกแตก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 มาไล่อะไรกันตรงนี้คะสาวไม่เห็นหรือไงว่าเขาถอดรหัสกันอยู่เนี่ยแล้วมันล้มอะไรตรงนี้คะสาวแล้วเธอก็เป็นเฟสสุดท้ายแล้วหญิงเธอจะมาล้มแบบนี้ไม่ได้นะอ่ะแล้วโดนอีแมงกือมาไล่เก็บค่าเช่าที่เหรออะไรคะสาวกดน้ำหอมไปแบบสวยๆกับพับไม้ไปก่อนหนึ่งสเต็ปไม่รู้จะโดนหรือเปล่าโดนไม่โดนไม่รู้น่าจะไม่โดนอ่ะไปถอดรหัสกันต่อค่ะรออะไร ตอกแตกตอกแตกอุ้ยถอดรหัสจ่าเวอร์ติดใยแมงกือ อะถอดรหัสก็แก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 อีแมงกือมันเล็งหัวแล้วล่ะค่ะ มันจะมาจิกวิกบนหัวแล้วล่ะค่ะคือตอนนี้มันได้กลิ่นดอกไม้บนหัวเราแล้วค่ะมันต้องมาจิกวิกบนหัวเราค่ะ ไว้ช็อกโกแลตน้อยมันอาจทำชุดแม่ขาดหรอแต่ก็โดนเถอะ ใครใครจะโดนก่อนตอนนี้น้ำหอมก็ไม่มี <laughs> ทันโรย ข้ามไม้ไปแบบยิ้มแท้ค่ะโอ้ยไต่โฮกสโลมากช็อกสุดขีดไปก่อนค่ะจังหวะนี้ เออคุณแมงกือค่ะดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมทำไมต้องมาตัดชุดที่ฉันด้วยชุดที่ฉันเป็นหางปลาก็สวยๆอยู่แล้วทำไมต้องมาตัดชุดที่ฉันให้เป็นแบบโป๊เปลือยอย่างนี้คะดิฉันไม่โอเคเลยค่ะ อ้าวไปไหนกลับมาก่อนค่ะสาวกลับมาถักชุดให้ฉันก่อนเนี่ยใยเธอเหลือเป้าถักชุดให้ฉันใหม่หน่อย อ่ะแล้วจังหวะนี้อัศวินกำลังขี่หมูป่ามาช่วยเจ้าหญิงนะคะโอ้ยเจ้าหญิงเวอร์แก เจ้าหญิงชุดขาด เร็วๆสิคะผู้บ่าวจะถึงไหมเนี่ย ขี่หมูทำไมชักช้าจังเลยเนี่ยแทนที่ขี่หมูจะแบบรวดเร็วทันใจเออบึดปัดบึดปาบอย่างนั้นเลยค่ะเลิศ ช่วยสิคะเออ เลิศปังบุริเย่วิมีไทยขอบคุณค่ะ แรงมากแม่ โดนตีไปหนึ่งกลุ่มเดี๋ยวเราไปล้มไกลๆนะคะ อ่ะ อ่าในระหว่างที่อีแมงกือตูดใหญ่ teleport หนีไปเราก็จะไปล้มตรงที่ใกล้ๆกล่องนะคะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาจะได้แบบ เปิดกล่องหาแบบของกรุบกรุบกริบกริบ มีผู้บ่าวจะมาช่วยเหรอ ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมเพื่อนโดนแล้วคะ โอ้ยตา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 ยแล้วตัวอีฉันก็หิวชาด้วยค่ะ ถ้าใครไม่หิวก็คือหิวชาเวอร์ เพราะว่าตัวอีฉันเนี่ยไม่ชอบกลิ่นของแบบพวกยาพวกพยาบาลค่ะอีฉันชอบกลิ่นของน้ำหอมอย่างเดียวค่ะ ก็เลยแบบหิวชาแบบสุดๆ ที่สุดที่สุดที่สุดอะแก อ่ะตื่นขึ้นมาแล้วค่ะ แอบย่อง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 เนียนเนียนเนียนต้องไม่โป๊ะค่ะ ต้องไม่โป๊ะ ต้องไม่โป๊ะแอบเนียนเนียนแล้วก็ไปช่วยแพตตี้ คุณแพตตี้คะรอดิฉันหน่อยค่ะ ฉันกำลังจะไปช่วย ไม่ต้องห่วงค่ะ ยังไงคุณก็ได้ตูดออกจากเก้าอี้ โอ้ยแล้วนั่งไก่เวอร์แม่ แล้วจะถึงหรือเปล่าเนี่ย คุณแพตตี้คะ แข็งใจไว้นะคะ หนูกำลังจะลงไปช่วยค่ะ ชุดขาดแล้วไม่ค่อยมั่นใจเลยอะแก ไม่ค่อยมั่นใจในความสวยเลยค่ะแก เอาวิ่งไปค่ะ โอ้ยเจ็บนะ ทำฉันทำไมเนี่ย ตัดชุดฉันยังไม่พอยังมาทำลายร่างกายฉันอีกเหรอสาว อุ้ยทำไมนางเช็ดเลือดไวอ่ะ นางเพิ่งตีไปเองนะ อะไรก่อน ขอร้องเลยค่ะ อย่ามายุ่งกับฉันเลยค่ะ ให้ฉันไปผุดไปเกิดแบบสวยๆค่ะ ลูกผัวรออยู่ค่ะ ให้ฉันกลับคฤหาสน์ไปค่ะ เดี๋ยวขอวิ่งไปหลบหาที่ถอยหมอนก่อน เอ้ย หาที่ถอนใยก่อนนะคะ อ่ะถอนไปค่ะ ขวก ขวก ขวกโอ้ยเสียงถอนแบบ หยาบกระด้างมากแก หมายถึงเสียงพากย์นะไม่ใช่เสียงแบบถอนในเกม เปิดกล่องซีได้อะไรคะโอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดูท่าเหนื่อยสิคะ อารีบเปิดของสาว ฮึบขอให้ได้ปืน ปืน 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 เข็มฉีดยา เข็มฉีดยา ปืน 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 เข็มฉีดยา ปลอกแขนนะอีฟก็ได้ อ้าวเร็วๆสิคะสาวเร็วๆสิคุยขยะนานไปไหม อีนางแมงกือมันมาแล้วเนี่ย อาจารย์เอ๋อ้อย โดนไปแล้วค่ะท่านผู้ชม อุตส่าห์ได้เข็มมา อ่านางไม่อุ้มค่ะ นางไม่อุ้มว่ะ เอา เอายังไง ไม่อุ้มแบบรีโคฟนะ ลุกเองนะ อ่ะลุกเองสำเร็จ เดี๋ยวหา หาหลบฉีดนมแป๊บ ตรงนี้แหละ ต้นไม้ใหญ่ เนียน เนียนเวอร์ อ่ะฉีดนมไป อ่ะจังหวะนี้แล้วก็ทำการฉีดนมถักทอชุดให้ตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถถักทอชุดให้ฉันได้แล้วค่ะ เพราะว่า เหลือกันแค่สองคนค่ะ ยังไงคะสาว teleport ไปไหนเอ่ย อ๋อ ไปเครื่องถอดรหัส เอ้านางกำลังมานี่ ย่อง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  อ่ะถักทอชุดเสร็จเรียบร้อย กลายมาเป็นสาวสวย พร้อมกับหางปลา The Little Mermaid มือกีมือใจทั้งหลาย แกคือนางไม่เห็นเราคือแบบเป็นบุญบุญหัวเรามากเลยแกเราจะได้ไปถอดรหัส เราจะเล็งเครื่องนี้ดีไหมหรือว่าจะไปเครื่องโน้น ไปเครื่องโน้นดีกว่า แต่เครื่องนี้ก็ดังแรงอยู่นะแก เอาไงดีถอดรหัสเลยไหมหรือไปเครื่องโน้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วละมั้งเครื่องนี้แต่เครื่องโน้นมันก็จะเสร็จแล้วไงเห็นเพื่อนส่งบอก นางน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่าเพราะว่าเห็น teleport ไปแล้ว อ่ะกลับมาแล้วอ่ะหลบไปก่อนค่ะสาวแม่เป็นหญ้าแม่เป็นต้นไม้ค่ะตรงไม่เห็นแม่อ่าเนียนเวอร์รอยเท้าเด่นชัดขนาดนี้ทำไมไม่เห็นคะสาวงงมากค่ะอุ้ยเจเต้นตึกตัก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 เต็มเครื่องรหัสแล้วค่ะผู้บ่าว อยู่ไหนคะ standby หน้าประตูแล้วนะคะพับไม้ไปก่อนหนึ่งทีให้นางแบบพังไม้แล้วก็จะได้จูบนี้แน่ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เอาไงคะสาวไล่แม่ไหม ไล่ไม่ไล่เอาไม่ไล่ค่ะไปไล่ผู้บ่าวแม่หรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อีฉันจะไปเปิดประตูแล้วนะเออ เพื่อนตายขอถอนใยก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไปโชว์ตำแหน่งความสวย เดี๋ยววิ่งไปข้างใน อ่าเพื่อนเราโดนห่อหมกไปแล้วค่ะ ยังไงคะจังหวะนี้ จะรอดคนเดียวหรือว่ารอดสอง ยังไงคะสาว เดี๋ยวขอแอบตรงนี้ก่อนแล้วกันเพื่อความแนบเนียนเพื่อความแบบเหมือนหญ้าเหมือนดิน มาแล้วมาแล้วนางแมงกือมาแล้วนางแมงกือตุดใหญ่กำลังมาข้างนี้ค่ะ แอบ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 ค่ะย่อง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 ค่อยไม่เห็นรอยเท้าอันแบบเด่นชัด เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะคะเพราะว่าเขาคือผู้บ่าวของเราค่ะเราต้องช่วยไม่ช่วยไม่ได้ค่ะ เราจะต้องออกไปด้วยกันค่ะมั้ง เหมือนนางแมงกือจะ teleport ไปตรงประตูข้างหลังแล้วนะคะ ไม่น่าจะ tele ไปตรงประตูตรงเพื่อนนะ คิดว่าเพราะว่าหูมันขึ้นตรงตรงประตูตรงนั้นอะตรงบ้านเล็กอะนางคงคิดว่าฉันเปิดประตูอยู่ ก็ดีแล้วค่ะเราจะได้ไปช่วยผู้บ่าว อ่ะค่อยๆข้ามเดี๋ยวมันจะโป๊ะเสียงดังไปแจ้งเตือน แม่ตูดใหญ่ มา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 เดี๋ยวหิวให้ เร็วๆตามมาตามมาตามมาอุ้ยอะไรสีแดงๆอ่ะตรงหนูอ่ะเครื่องประดับหรือเปล่าแก สวยมากเลยรถไฟ มันจะวิ่งมาชนเราหรือเปล่าเอาหายไปแล้ว หายไปแล้ว เอ้าหัวใจเต้น เอ้านั่นไงไฟแดงๆมาตัวใครตัวมันแล้วกันค่ะผู้บ่าวไว้เจอกันที่คฤหาสน์นะคะโชคดีนะคะรักนะจุ๊บๆขอบคุณที่ช่วยฉันต้นเกมค่ะฉันกำลังจะไปเปิดประตูค่ะตามมานะคะผู้บ่าวรีบตามฉันมานะคะอย่าตายนะคะอย่าทิ้งฉันไปนะคะรีบตามฉันมาค่ะ ถ้าคุณตามฉันมาได้ฉันจะเปิดตัวคุณให้ลูกให้ผัวฉันได้รับรู้ค่ะจังหวะนี้ฉันขอถอดรหัสก่อนนะคะเพราะว่าฉันคิดถึงลูกผัวมากเลยค่ะฉันต้องรีบถอดรหัสค่ะ อ่ะและจังหวะนี้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ตามเรามาแล้วค่ะแล้วตาแดงก็เหลือศูนย์วิโอเคตาแดงหมดพอดีค่ะมาค่ะไล่เลยค่ะถอดรหัสประตูไปก่อนเลยค่ะผู้บ่าวไม่ต้องใส่ใจฉันฉันจะเอาตัวรอดของฉันเอง คุณเอาตัวรอดคุณให้ได้ก่อน ทำไมโดนอุ้ยถ้าโดนนี่แบบคือแย่มากเลยนะคะเพราะว่าถ้าโดนปุ๊บนี่คือชุดขาดเลยนะคะเสียความมั่นใจจูกไม่ได้เลยค่ะน้ำหอมก็ไม่มี เดี๋ยวขอวิ่งไปเข้าตรงไม้ก่อน เปิดได้หรือยังประตูเนี่ย ยังไม่ได้หรอเจ็ดสิบห้าอ้าว นางไปแล้ว แล้วก็ไปถอดรหัสประตูนี้ก่อนค่ะ โชคดีนะคะผู้บ่าว ยังไงก็ตามมานะคะ ดิฉันจะรอคุณค่ะ ถ้าคุณไม่โดนอ้าว ไปซะแล้วผู้บ่าวฉัน สมคิดนี่แหละที่ดื้อ อาศัยเก้าอี้สวยๆมานั่งไว้อะไรให้แก่ผู้บ่าวหญิงสาวของฉันนะคะ เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาฟืด นี่ค่ะ feel จริตแบบ นางเอกเวอร์ แบบหญิงแท้เวอร์ แบบผู้หญิงแท้เวอร์ หนูไม่ใช่กระเทยหนูเป็นผู้หญิง แบบเนี้ย